มันจะเป็นหน้าล็อกอินเข้ามานะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ แล้วก็พิมพ์แอดมินลงไปครับ password ก็หนึ่งสองสามนะครับ ตามที่เห็น เข้าสู่ระบบครับ นี่ครับ ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายหน้าแดชบอร์ดก่อนนะครับ อันแรกก็จะเป็นแผนกครับ ก็คือ user นะครับ เพราะว่าการเก็บครุภัณฑ์เนี่ย มันก็ต้องเก็บตามแผนกถูกไหมครับ ตามแผนกตาม user อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่เราจะดัดแปลงตัวโปรเจกต์งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งก่อนนะครับ อ่า ก่อนที่ลบทิ้งอธิบายก่อนครับ นี่คือหน้าแดชบอร์ดของตัวแผนกนะครับ ก็จะมีแอดมินนะครับ ก็ไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่าต้องจัดการทุกอย่าง ก็จะมีวิวดูนะครับ สามารถวิวดูได้ กดแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ลบทิ้งได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ ต่อมาเราจะลบทิ้งให้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาเพิ่มนะครับ มาทำการเพิ่ม อ่า ก็เป็นชื่อแผนกนะครับ ชื่อแผนกว่าแผนก ไอ ที แล้วกันนะครับ ชื่อผู้ใช้งาน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ รหัสผ่าน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ง่ายๆ บทบาทครับ เป็นแผนกนะครับ ก็คือเป็น user ธรรมดา เป็นแผนกที่เก็บครุภัณฑ์นะครับ แล้วก็เป็นช่างซ่อมหรือว่าเป็นผู้ดูแลระบบนะครับ บทบาท อันนี้ก็เป็นแผนกไปนะครับ กดบันทึก ก็ได้แผนก ไอ ที นะครับ บทบาทคือเป็นแผนกนะครับ ไว้เก็บหมวดหมู่ครุภัณฑ์นะครับ ต่อมาเรามาเพิ่มอีกอันนึงครับ เป็นช่างซ่อมนะครับ เป็น ช่างซ่อมบำรุงนะครับ อ่า เป็นช่างซ่อมนะครับ รหัสเป็น หนึ่งร้อยแล้วกันครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แผนกนะครับ เดี๋ยวออกจากระบบก่อน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เข้าสู่ระบบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มครุภัณฑ์ของแต่ละแผนกนะครับ ก็จะเป็นการสร้างครุภัณฑ์ของแผนกใครแผนกมันนะครับ เราไปที่หมวดหมู่ ก่อนจะสร้างครุภัณฑ์เราไปสร้างหมวดหมู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปคลิกสร้างครุภัณฑ์ดูนะครับ หมวดหมู่ก็ยังไม่มีเห็นไหมครับ อ่า ยังไม่มี เราไปสร้างหมวดหมู่ก่อน หมวดหมู่ใครก็หมวดหมู่มันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วหมวดหมู่ก็ต้องคล้ายๆกันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ทำงานเดียวกันก็จะคล้ายๆกันนะครับ กดเพิ่มนะครับ เพิ่มหมวดหมู่ครับ เช่น อ่า คอมพิวเตอร์ all in one กดบันทึกครับ แล้วก็โต๊ะคอมพิวเตอร์ แบบนี้ครับ กดเพิ่มไป เก้าอี้คอมพิวเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็ปกติเราจะทำงานแบบนี้บน Excel นะครับ แต่ยุคนี้ก็คงทำบนออนไลน์ดีกว่า ถนัดกว่า คราวนี้เราก็เพิ่มครุภัณฑ์ลงไปครับ ก็เริ่มหมวดหมู่ที่เราแอดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ สถานะก็จะเป็นแจ้งซ่อมสูญหายอะไรพวกนี้นะครับ พร้อมใช้งาน เลขครุภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นเลขเช่น คอมพิวเตอร์นะอาจจะเป็น C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วกันนะครับ ชื่อครุภัณฑ์ก็เป็น อาจจะเป็น Acer นะครับ All in one ไอ ห้า แล้วกันนะครับ แบบนี้ กดบันทึก นี่ครับ ก็จะเป็นครุภัณฑ์มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมี สามารถวิวดูได้นะครับ กดวิวดู กด ตัวนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับแจ้งซ่อมนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แก้ไข เดี๋ยวเราเพิ่มให้มันหมดก่อน เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง โต๊ะนะครับ ที่ตรงนี้ครับ เป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์ ร้อยห้า ร้อยห้าสิบ คูณร้อยยี่สิบห้า นี่ครับ ก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็กดเพิ่มไม่มีอะไรครับ เพิ่มไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็เป็นเก้าอี้คอมพิวเตอร์ นี่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สามารถลบทิ้งได้นะครับ กดถังขยะก็จะลบทิ้งนะครับ แล้วก็ถามว่าคุณจะลบหรือเปล่านะครับ กดแก้ไขได้นะครับ อ่า ตัวเก้าอี้มีล้อไม่เอาครับ เป็นเก้าอี้คอมพิวเตอร์ธรรมดา กดบันทึกครับ นี่นะก็จะเป็นเก้าอี้คอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราปรับหน้าจอให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ อ่า โอเค จะได้เห็นแบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะมาใช้ตัวที่เป็นรูปคล้ายๆคล้ายๆไขควงนะครับ ก็จะเป็นระบบ อ่า เกี่ยวกับการ อ่า เดี๋ยวคลิกเข้ามาดูครับ ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบ ว่ายังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ อ่า พร้อมใช้งานได้ก็พร้อมใช้งานได้ครับ เป็นการเก็บ log นะครับ ตรวจสอบโดยนะครับ นายกนะครับ ตรวจสอบนะครับว่า เอ่อ ยังใช้งานได้ปกติดี แล้วกดบันทึกครับ คราวนี้เราก็กดวิวดูนะครับ ก็จะเป็นการเก็บ log นะครับว่าสถานะพร้อมใช้งานที่นายไก่นะครับ ยังใช้งานปกติดี วันที่ตรวจสอบวันไหนนะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเรื่อย ก็กดคลิกไปตรวจสอบได้เรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ย เรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ นายไข่บอกว่ายัง ยังปกติดี ใช้งานได้ ก็กดบันทึกครับ พอกดวิวดูนะครับ มันก็จะเห็นไหมครับ บอกว่านายเห็นไหมครับ เป็นเช็คสถานะว่ายังใช้งานได้ ก็เป็น log ในการตรวจสอบครุภัณฑ์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการย้ายนะครับ ย้ายครุภัณฑ์นะครับ ไปไว้ที่อื่นนะครับ อ่า ย้ายครุภัณฑ์ไว้ที่อื่น ตอนนี้เรายังไม่มีแผนกอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างแผนกอื่นก่อนนะครับ ออกจากระบบ ไปที่แอดมินก่อนนะครับ อ้าว เข้าผิด รหัสหนึ่งสองสาม โอเค เข้าแอดมินมาเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเพิ่ม อ่า เห็นนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ที่แผนก ไอ ที สร้างขึ้นมานะครับ ทุกแผนกสร้างขึ้นมา แอดมินก็จะเห็นหมดนะครับ อ่า แล้วก็เจอครุภัณฑ์ที่ทุกคนสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าแผนกไหนถูกลบไปนะครับ ครุภัณฑ์กับหมวดหมู่ของแผนกนั้นก็จะจะถูกหายไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันเชื่อมกับฐานข้อมูลไว้นะครับ คราวนี้เรามาเพิ่มแผนกเพิ่มนะครับ เป็นแผนกบัญชีแล้วนะครับ ชื่อผู้ใช้งานก็อาจศูนย์ศูนย์สองแล้วกัน กดบันทึกครับ คราวนี้มีแผนกบัญชีเพิ่มมาแล้วนะครับ ออกจากระบบ ไปที่แอดมินนะครับ ไม่ใช่แอดมินดิ ไปที่แผนก ไอ ที นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คราวนี้เราอยากย้ายเก้าอี้นะครับ อ่า ตัวนี้ไปให้แผนกบัญชีนะครับ เห็นไหมครับ เก้าอี้ก็จะหายไปนะครับ ออกจากระบบนะครับ คราวนี้ไปที่บัญชี เห็นไหมครับ เก้าอี้ก็จะมาอยู่ที่บัญชีนะครับ ทันที ก็จบเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการเพิ่มคุรุภัณฑ์แอดขึ้นมานะครับ ต่อมาจะเป็นการซ่อมนะครับ อ่า จะเป็นการแจ้งซ่อม เดี๋ยวให้บัญชีแจ้งซ่อมเลยนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ แจ้งซ่อม นี่ครับ แจ้งซ่อม ตรวจสอบโดย นางนกแล้วกันครับ อ่า เก้าอี้ นี่ครับ เก้าอี้มันโยกนะครับ ไปซ่อมนะครับ กดบันทึก เสร็จแล้วเราก็ออกจากระบบนะครับ ไปที่ user ของช่างนะครับ ช่างก็จะเห็นนะครับ เก้าอี้มานะครับ มาซ่อม ก็กดดูนะครับ ก็จะบอกว่า แจ้งซ่อมเนี่ย ซ่อมไม่ได้ เพราะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สูญหาย อะไรก็ว่าไปซ่อมไม่ได้ หรือว่ามาถึงแล้วมันหายไปนะครับ หรือว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวพร้อมใช้งานแล้วก็เป็น เป็นช่างหมูนะครับ บอกว่า ซ่อมใช้งานได้แล้ว กดบันทึกครับ ตรงแจ้งซ่อมตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับไปที่บัญชีนะครับ มาดูที่หลอกครับ ก็จะเห็นหลอกนะครับ ในการซ่อมนะครับ ก็เห็นจะเห็นนางนกนะครับ แผนกบัญชีเนี่ย แจ้งซ่อมไปนะครับ ช่างหมูก็จะบอกพร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับระบบจัดเก็บครุภัณฑ์นะครับ สามารถแจ้งซ่อมได้ สามารถย้ายโอนสิทธิ์ของครุภัณฑ์นั้นได้นะครับ สามารถเก็บล็อกการแจ้งซ่อม เก็บล็อกการตรวจสอบครุภัณฑ์ได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ ติดต่อมาได้เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ